เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ จังหวัดตรังเดินหน้าแผนการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เมืองอัจฉริยะเมืองศรีตรัง นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าจังหวัดตรังเดินหน้าแผนการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เมืองอัจฉริยะเมืองศรีตรังที่มุ่งเน้นความเป็นสมาร์ทซิตี้สามด้านได้แก่สิ่งแวดล้อมอัจฉริยะเศรษฐกิจอัจฉริยะและการดำรงชีวิตอัจฉริยะทั้งนี้ปัจจุบันมีโครงการนำร่องที่อยู่ระหว่างดำเนินการคือโครงการ Smart Health Call Center ของเทศบาลตำบลโคกล้อซึ่งเป็นระบบรับแจ้งเหตุพร้อมแสดงผลอัตโนมัติโครงการจัตุรัสเมืองตรังที่ออกแบบเมืองเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดตรังรองรับการดำรงชีวิตอัจฉริยะดึงดูดนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่มาใช้บริการโดยดำเนินการระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังได้จัดทำโครงการพัฒนาคลังข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ของเมืองร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังเพื่อบูรณาการข้อมูลในการพัฒนาจังหวัดตรังแบบเชิงรุก สี่จุดศูนย์ และโครงการตรัง City Data Platform and City Data Interconnect ซึ่งเป็นระบบเฝ้าระวังมลภาวะทางอากาศและอุปกรณ์วัดคุณภาพอากาศโดยใช้เทคโนโลยี ห้าจี ในการรับส่งสัญญาณณท่าเทียบเรือปากเม่งด้วยวินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน